ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องยายเต่าเล่านิทาน
นิยายสั้น เรื่อง เก้าอี้ตัวที่สาม บรรยากาศในร้านกาแฟร้านประจำยังคงเหมือนเดิม กลิ่นคั่วบดหอมกรุ่น และเสียงเพลงแจ๊สเบาๆ เคยเป็นสิ่งที่ทำให้พิมพ์รู้สึกผ่อนคลายที่สุด แต่วันนี้ทุกอย่างกลับดูอึดอัดอย่างประหลาด พิมพ์ แกช่วยดูนี้หน่อยสิสร้อยเส้นนี้ ลินจะชอบไหม กันยื่นโทรศัพท์มือถือมาตรงหน้าพิมพ์ แววตาของเขาเป็นประกายอย่างที่พิมพ์ไม่เคยเห็นมาก่อน หรืออาจจะเคยเห็น แต่เขาไม่เคยใช้สายตานั้นมองเธอ พิมพ์ก้มมองรูปสร้อยคอเส้นเล็ก จี้รูปพระจันทร์เสี้ยว เธอฝืนยิ้มที่มุมปาก สวยดีนะ เรียบๆแต่ดูมีอะไร ลินน่าจะชอบ ใช่ไหมอ่ะ ฉันว่าแล้วเชียว แกนี่รู้ใจผู้หญิงจริงๆ สมกับเป็นเพื่อนรักฉัน คำว่า เพื่อนรัก เหมือนเข็มเล่มเล็กที่สะกิดลงกลางใจ พิมพ์แอบชอบกันมา5 ปี ตั้งแต่ปีหนึ่งจนตอนนี้ทำงานมาได้2 ปีแล้ว เธอมักจะบอกตัวเองว่า รออีกนิด รอจังหวะที่ใช่ แต่เธอไม่เคยรู้เลยว่า จังหวะที่ใช่ของคนหนึ่ง อาจเป็นเวลาที่สายไปของอีกคน เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้น หญิงสาวร่างเล็กในชุดเดรสสีครีม เดินเข้ามา รอยยิ้มของเธอสว่างไสวราวกับดวงอาทิตย์ ลินเดินตรงมาที่โต๊ะ รอนานไหมคะกัน สวัสดีค่ะคุณพิมพ์ ลินทักทายด้วยน้ำเสียงสดใสและจริงใจ จนพิมพ์เกลียดไม่ลง ไม่นานเลยครับ ลินนั่งนี่สิ กันขยับเก้าอี้ข้างตัวให้ลิน พร้อมกับหันไปสั่งเครื่องดื่มเมนูโปรดของลิน โดยที่เธอไม่ต้องเอ่ยปาก พิมพ์มองภาพตรงหน้า ภาพของคนสองคนที่โลกของพวกเขากำลังหมุนเข้าหากัน ส่วนเธอนั้นเหมือนดาวเคราะห์ดวงเล็กๆ ที่ค่อยๆหลุดออกจากวงโคจร บทสนทนาบนโต๊ะอาหารดำเนินไปอย่างสนุกสนาน โดยมีการเป็นคนเล่าเรื่องตลก และลินคอยหัวเราะรับมุก พิมพ์ทำหน้าที่เป็นผู้ฟังที่ดีเหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นส่วนเกินอย่างชัดเจน พิมพ์ จู่ๆกันก็หันมา เดือนหน้าวันครบรอบที่ฉันขอลินเป็นแฟน ฉันกะว่าจะเซอร์ไพรส์ แกช่วยฉันวางแผนหน่อยได้ไหม วินาทีนั้น โลกของพิมพ์หยุดหมุน เธอเงยหน้ามองกัน เห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความหวังและความไว้ใจ กันไม่รู้เลยว่าคำขอนั้นโหดร้ายแค่ไหนสำหรับคนที่แอบรักเขามาตลอด พิมพ์มองไปที่ลิน หญิงสาวผู้โชคดีคนนั้นยิ้มให้เธออย่างเป็นมิตร ไม่มีร่องรอยของความเย่อหยิ่ง มีแต่ความรักที่บริสุทธิ์มอบให้กัน ถ้ารักใครสักคนจริงๆ เราควรยินดีที่เห็นเขามีความสุขไม่ใช่หรอ พิมพ์สูดหายใจลึกๆ กลั้นน้ำตาที่รืนขึ้นให้ไหลย้อนกลับลงไปในอก แล้ววาดรอยยิ้มที่สวยที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ออกมา ได้สิกัน เดี๋ยวฉันช่วยแกเอง รับรองว่าลินต้องประทับใจแน่นอน ขอบใจมากนะเว้ยพิมพ์ แกนี่ดีที่สุดเลย กันยิ้มกว้าง ก่อนจะหันไปจับมือลินที่วางอยู่บนโต๊ะ พิมพ์มองมือคู่นั้น แล้วค่อยๆหยิบแก้วกาแฟของตัวเองขึ้นดื่ม รสชาติขมปร่าของอเมริกาโน่เย็น บาดลึกในลำคอ แต่มันคงขมน้อยกว่าความจริงที่เธอต้องยอมรับ ในเรื่องราวความรักครั้งนี้ ไม่มีที่ว่างสำหรับคนมาช้า และเก้าอี้ตัวที่สามที่เธอนั่งอยู่นั้น ไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของโต๊ะตัวนี้มาตั้งแต่ต้นแล้ว
ข้อคิดจากเรื่อง ความรักสามเศร้าบางครั้งไม่ได้จบลงด้วยการแย่งชิง แต่มันคือการเสียสละ และการเรียนรู้ที่จะถอยออกมา เพื่อรักษาความสุขของคนที่เรารัก แม้ว่าเราจะต้องเจ็บปวดเพียงลำพังก็ตาม จบบริบูรณ์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ